สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดโหมดหนึ่งอะผมไปเจอมามันเป็นโหมดที่เออก็ก็ค่อนข้างเล่นแบบผ่อนคลายนะแบบก็สนุกอะก็ค่อนข้างสนุกอยู่แต่มันไม่ค่อยแบบวือหวาแบบอลังการนะแต่แค่มันแบบมี skill มีอะไรแบบเนี้ยฮะมันมี skill แบบเนี้ยผมเคยผมลองเล่นแล้วก็สนุกแล้วผ่อนคลายดี ก็ค่อนข้างสนุกอะสำหรับผมอะไม่รู้สำหรับคนอื่นจะสนุกหรือเปล่าไม่รู้นะโอเคโอเคผมแบบขอไปต่อสู้ก่อน เนี่ยมันมันเป็นโหมดแบบเนี้ย มันเล่นแบบเล่นแบบผ่อนคลายดีแบบสนุกสนุกดีผมชอบอยู่นะ มาสิวะโอ้ย มาสิวะมาดิ มันต้องตีให้ครบร้อยบ้างแล้วถึงจะกระเด็นไวโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังกูไม่ตายได้ไงวะเนี่ย อ้า จะลองดีอ่ะจะลองดีอ่ะมาดิ แล้วมันจะมีพวก skill พวกของอะไรซุ่มเนี่ยไหมมันจะมีพวกธนูพวกเนี้ยแบบอือ ฮึบ มาดิไอ้นี่ไอ้นี่มันร้อยไอ้นี่มันร้อยเออ เออมา ฮึบฮึบ มาดิมาดิ มาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮึ ฮึ เออเป็นร้อยไปมึงอะเป็นร้อยไปเป็นร้อยไป ฮึบ ฮึบ step ง่ายๆเลยคือกระโดดตีนะผู้ชมเอ้ยโอ้ย ฮึบ ฮึบอ๋ออึบมาดิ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 อืมเอากระแพงไปแดก ฮึบ ฮึบ easy ว่ะ easy โอ้ย กูโดนอะไรวะเนี่ยเอ้ยกูโดนอะไรเนี่ยกูโดนอะไรเนี่ย เกี่ยวของวิแชมป์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเข้าไปได้ไงอ่ะ ไอ้สัสอู้แชมป์มันฆ่าไปแปดสิบกว่าตัวเลยนะ โอ้ย มาสิวะก็มาสิวะโอ้ยไอ้เหี้ยอย่าอย่ามันจะนัวโอ้ยกระแพงโอ้ยไม่ไม่ไม่ ไม่หมดแล้ว ฮึบ โอ้ ฮึบเออ ไปซะมึงอะ ล่วงไปซะมึงอะล่วงไปซะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย อืม อือ โอ้ยไอ้เหี้ย มันอะไรนักหนาวะเนี่ย โอ้ยไอ้กูจะล่วง ฮึบ ฮึบ อือก็มาสิวะ จะตายกู ฮึบ เออ ได้หนึ่งคิวแล้วเว้ย โอ้โอ้ ระวังระวังโอ้ยเกือบตายห่าเอ้ย เอาระเบิดไปแดกไปมึงอะอืม ฮึบ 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 แดกโดนัทก่อนกู เออ เออ ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ ไอ้เหี้ยฮึบโอ้โอ้เอออะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเอออะไรวะเนี่ย ฮึบ จะลองดีเหรอจะลองดีเหรออย่างนั้นกูฆ่าได้สองคิวแล้ววะ ฮึบ มึงจะลองดีกับกูใช่ไหมโอ้ยโอ้ย มึงจะลองดีใช่ไหมมึงมึงโอ้ย สัส อ้าว อืออือ กิ่งแม่งชนแม่งเลย อือ เอาว่าไงน้องใจ เกมนี้ไม่มีเชิงอะไรทั้งนั้นอ่ะ ตายตาย ฮึบ โอ้ย โอ้ย อ่า เอาว่าไงน้องชายเกมนี้มันไม่มีเชิงนะ อ้ามาดิ เกมนี้เดี๋ยวพี่จะชนะน้อง มาดิ อยู่ไหน อยู่ไหน เกมนี้ไม่มีเชิง โอ้ยสะใจว่ะ เกมนี้ไม่มีเชิงไม่มีกันไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะเออ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย มาดิ มาดิเลยมาดิพี่จะรังแกน้องเกมนี้นั่นแหละ อยู่ไหนอยู่ไหนเออโอ้ยโอ้ย อยู่ไหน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  ไหนวะ โอ้ย โอ้ยเฮีย โอ้โอ้ฮึบมาดิมามาดิมาสิมาสิมาสิ โอ้ยโอ้โอ้ มาสิมาสิโอ้ย โอ้โอ้ ฮึบ ฮึบ ตายตาย ฮึบเอากระแพงไปแดก ฮึบ โอ้ย ฮึบ ไปได้แดกลงไป ฮึบ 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 โอ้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  เจ้าใช่ไหมน้อง เกมที่พี่บอกเลยพี่เล่นพี่เล่นช้ำอยู่ตอนเนี้ย แต่ที่สุดพี่ก็เจอเกมที่รังแกพวกหนูได้แล้วมาดิ มาดิเร็วเออให้หัวซะโดยดีเออ เกมที่ไม่มีเชิงมาตาย รังแก เฮ้ยสัใจเว้ย เออชนแบกเลยเอ้ยชนชน อ้าวอ้าวจะสู้จะสู้โอ้ยโอ้ยโอ้ยดิ้นอะดิ้นนะน้องดิ้นดิ้นเหรอ อยู่ไหนเนี่ยเออ เหรอฮึบมาดิอย่าเก๋าอย่าเก๋าบอกเลยอย่าเก๋าอย่าเก๋า มาดิ ไม่กระจอกเว้ย เอาเอาอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย ฮึบ ฮึบโอ้ย ฮึบ ฮึบ ฮึบลงไป เจ้าเหรอเจ้าเหรอน้องเจ้าเหรอ เจ้าเหรอ ฮึบ ฮึบ อืออืออือดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น แหม ตาย ตาย อือ โอ้ โอ้เจ้าเหรอเจ้าโอ้ยโอ้ย โอ้ย เจ้าเหรอน้องชาย อย่าดิ้นสิอย่าดิ้นอย่าดิ้น เฮ้ยไป โอ้ย มาดิ มาดิโอ้ย โบกคิวแล้ว ฮึบ เจ็ดคิวแล้วกูเออ เออ เออ ไปแล้ว เฮ้ยกูจะตายอย่าตีกู หนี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  โอ้แดกโค้กก่อนขอโค้กก่อนขอโค้กสักขวดนึงก่อนเออ โอ้ย ฮึบ อ้า โอเคท่านผู้ชมไปเจอกันเกมเก่าของเราดีกว่าวะ <laughs> ผมเล่นเกมนี้สะใจอยู่นะมันมันมันอยู่มันมันเล่นแบบเพลินๆนะโอเคไปเจอเกมเก่าก่อนแป๊บนึงมาโอเคท่านผู้ชมเรากลับมาเกมเก่าของเราดีกว่า <laughs> เกมที่แล้วไว้สำหรับผมเล่นผ่อนคลาย <laughs> เล่นแบบเอาไว้แบบผมไว้แบบสู้พวกคุณอะ <laughs> อย่างน้อยผมก็เจอเกมสักเกมหนึ่งที่ผมสู้พวกคุณได้แล้วอะ <laughs> มาเออมาดิ step ยังไงต่อแล้วนะ เฮียกูไม่ได้เล่นแป๊บแป๊บกูกูกูลืม step แล้วเหรอเนี่ย โอ้ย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  โอ้ย ยิงไปกันตีมาแล้ว จะลองดีอ่ะน้องชายจะลองดีเหรอไอ้เหี้ยตีนหินฮึบ ฮึบฮึบโอ้ยเอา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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย แหม เอาใหญ่เลยนะ โอ้โอ้ยโอ้ยเกือบแล้วกู ลองดีเหรอโอ้ย โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น โอ้ยโอ้ย ไม่นะไม่ไม่ ฮึบมาดิ ฮึบ ฮึบมาดิ มาดิมาดิ ฮึบมาดิโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายใจเย็นใจเย็น เอาถังขยะไปแดก ฮึบมาดิ โอ้ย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 แป๊บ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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยใครเนี่ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นกูจะตาย เจ้าเหรอเจ้าเหรอเจ้าเหรอฮึบโอ้ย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 โอกาโลโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยมาดิมาดิฮึบเออเอาพายุไปแดก ลูกไหนลูกไหน ฮึบ ฮึบฮึบ สิวะ มาดิ ลองเชิงเหรอลองเชิงกูเหรอ โอ้ยถังขยะ โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยใส่ไม่เป็นชุดเลย เว้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยพูดค่อยจากันเนี่ยเฮ้ยเออ เออ อย่าโดดอย่าโดดโอ้ย โอ้ย โอ้ยเฮ้ยมาดิ เจ้าจะไหน ลองดีเหรอลองดีเหรอ ใจกล้ามาดิ มามาดิ อือ ดิวะเอาเอาเอา สองเหยื่อพี่โอ้ย ม โอ้ย โอ้ยไปแล้วกูโอ้ย โอ้ ดีคนกูตายคน เออไปดิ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  โอ้ย โอ้ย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  แหมใส่เป็นชุดเลยโอ้ย โอ้ยใส่เป็นชุดเลยช่วยด้วย อะไรวะเนี่ย ตอบกันเป็นแบบวันเลยมาดิ โอ้ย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  เฮ้ย โอ้ยจะดึงโอ้ยยังจะดึงไปอีก โอ้ย จะลองดีใช่ไหม โอ้ย จะลองดีเหรอจะลองดีเหรอโอ้ยอย่าดึง เออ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  เออ โอ้ย โอ้ย ฮึบมาดิ โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ยเอ้ย เอาเลยไหม ฮึบโอ้ โอ้ยเอ้ยถอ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 ยเท้าก่อนถอยเท้าก่อนฮึบโอ้ โอ้ย โอ้ ฮึบ มาดิมามาดิมาดิ จะเอาจะลองดีอ่ะ โอ้ยโอ้ย ฮึบ ฮึบเออ เออ โอ้ยโอ้ย กูจะตาย เออมาดิ แหมเกินโอ้ย โอ้ยไปแล้วกูกูถอยไปเก็บ ultimate ก่อนนะอย่ายุ่งกับกูไป ฮึบ ฮึบเออโอ้ย โอ้ย เก็บกดจากเกมนี้แล้วใช่ไหมที่สู้พี่ไม่ได้น้องชาย จะลองดีอ่ะมาดิ มากูได้ที่เบลแล้วมาดิ มา ไป เอาไอ้เอ้ยขัด skill อยู่ไหนเนี่ย โอ้ยมันขัด skill ไอ้เหี้ย โอ้น้องชายทำกันอย่างนี้ได้หรอคอ มาดิ ไป มาดิเลย มาดิ ไป เอาเอาลาก่อน เออ ขัด skill เหรอ ไป โอ้ย skill ที่เป็นจะหมด เออขอลากหัวสักหน่อยขอลากหัวสักคนนี่ โอ้ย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 เดี๋ยวละแก โอ้เดี๋ยวโอ้ย โอ้ยโอ้ย no เจ้าอะลองดีอะลองดีอะลองดีโอ้ย โอ้ ตายแล้ว ดูจากท่าทางผมเริ่มมันชักจะโดนตีนเยอะเกินไปแล้วโอ้ย โอ้ เดี๋ยวผมขอเล่นอีกสักแป๊บอีกสักพักหนึ่งนะให้ให้พวกหนูให้พวกน้องลุมตีพี่ก่อน มาดิวะเออ โอ้ โอ้ เฮียถอยก่อนเฮียถอยก่อนถอยก่อน ถ้าเกิดคลิปนี้ยาวๆก็อย่าแปลกใจนะท่านผู้ชมโอ้ย โอ้ย เดี๋ยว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  โอ้ อะไรวะเนี่ยโอ้ย ไปแล้วกูไอ้เฮียเพ่นแล้วกู อะไรมันเยอะแยะไปหมดเลยวะเนี่ย อย่าลุกคนอื่นสิน้องชายมาดิ เราอะมาดิเราอะมาดิเราอะมาดิเอ้ย โอ้จะละจะลองดีเหรอโอ้ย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 จะลองดีเหรอเออจะลองดีเหรอจะลองดีเหรอโอ้ย เออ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 เอาดิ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 เอามาเฮ้ยมาดิมาดิต่อยลุมต่อยลุม ฮึบ ฮึบ โอ้ยตอมอีกสองคนเลยมาดิมาดิโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ฮึบ ฮึบเอาเลยน้องชายโอ้ย ฮึบ โอ้ยโอ้ย ฮึบ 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 โอ้ย มามาดิมามาดิมา อือ โอ้ย โอ้ยโอ้ยกูจะตาย ฮึบเออมาดิ โอ้ย โอ้ยอติอติไปกูดิ โอ้ เอ้ยอย่าอย่าอย่าเอ้ยโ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 อ้ย ไม่ได้แดกหรอกฮึบ ฮึบ เอ้ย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  โอ้ย โอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ย โอ้ยใจเย็นโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยผ่ายันเซลโอ้ย โอ้ย โอ้ยดับแล้วดับแล้วโอ้โอ้โอ้ โอ้ย โอ้โอ้ มาดิโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ผิวจังเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้ยไก่อีกเดียวโอ้ยไก่อีก เออเออ เออมาสิมาสิ มาดิ เออเออโอ้ย โอ้โอ้อะไรวะเนี่ย โอเคมา โอ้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  เออ โอ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรโอ้ยขนาดวิ่งจะมาเก็บ skill ultimate แล้วเนี่ยกูโอ้ย เย้ย ultimate กันโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 เจ้าขี้เจ้าแค้น โอ้ยจะตายจะตายโอ้จะตายแล้วโอ้ยยังจะมาซ้ำอีกโอ้ย โอ้ ตายแล้ว เฮ้ยมาดิ เฮ้ยไป เฮ้ย เฮ้ย โอ้โอ้ยขอตีเบ็ดก่อนเออเออ มาดิ เออทำพี่ไว้เจ็บแสบมาดิ ไปไหน โอ้ย เฮ้ย ไอ้ยังไปยิงเบบี้มาทำไม โอ้ อยู่ไหนวะเนี่ยน้องชาย เออ โอ้ยขาด skill โอ้ย เออ เอากระบาดไปแดก เออ เออ โอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ย ตายเลย โอเคท่านผู้ชมผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะดูจากทางคลิปนี้น่าจะตัดอีกนานอะ <laughs> น่าจะยาวด้วยคลิปนี้โอเคโอเคผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะโอเคบาย